สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องสุรศักดิ์_สตอรี่ครับ มื้อนี้ก็จะมาทำการตัดส้มครับนี่ น่าจะถึง อายุแล้วก็เวลาที่เขาตัดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลืองแล้วนี่เบิ่ง เหลืองนะครับต้นนี้ก็เหลืองนะครับ นี่ก็เหลืองนะครับ บ่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันสุกมันต้องเหลืองขนาดไหนนะครับ แต่ว่านี่ผมว่ามันพร้อมที่จะตัดแล้ว เพราะว่าถ้าบ่ตัดเนี่ย หมากน้อยเนี่ยมันขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็สิบ่บ่ใหญ่นะครับ ผมก็เลยจะตัดออกเลยนะครับ โอเคมานี่ทำการตัด ตัดก็ตัด ง่ายๆนี่แหละครับ อันนี้เป็นการตัดแบบ จริงจังครั้งแรกนะครับ ว่ามันสิได้หลายหน่วยปานใดนะครับ แล้วก็สิได้จักกิโลนะครับ ทำการตัดก็จะตัดแบบนี้เลยนะครับบ่ตัดให้มันสุดนะครับ เพื่อถ้าเกิดว่ามันยัง บ่สุกนี่เราก็สิเหลือเวลาให้มันสุกอยู่อีก สองสามมื้อนะครับ โอเค พวงนี้ โอ้ยตัดเป็นพวงเลยดีกว่านี่ บ่บ่ได้ ผมก็บ่รู้นะครับว่าการตัดแบบนี้มันมันถือมันผิดจังไดนะครับจริงๆบ่ทันได้หาข้อมูลมาแต่ว่า เอ่อเท่าที่เบิ่งมานิดๆหน่อยๆก็จะบอกว่าอย่าอย่าดึงขวนมันนะครับ ถ้าดึงออกเนี่ยมันจะเฮ็ดให้ เวลามันเกิดใหม่เนี่ยมันจะบ่อย บ่แตกตาบ่แตกหมากนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะตัด ให้มันสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเคต้นนี้ได้จักหน่วย ต้นนี้นะครับได้หกหน่วยนะครับไปเดี๋ยวเอาไปต้นต่อไป ยังเหลืออีกหลายต้นนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเดือนเมษายนนะแดดร้อนอาจจะรีบๆตากหน่อยนะครับตามมาครับ มาครับตามมา มีอีกต้นนึงนะครับ เดี๋ยวบีบหมากนี่ก่อน โอเค จริงๆหมากนี่บ่ทันได้น่าจะสุกคักนะครับ แต่ว่าผมก็จะตัดไปพร้อมกันเลยนะครับเพราะมันเหลืองเนาะ ปึ๊บ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งที่เป็นหมากหลายอยู่นะครับ นี่พาเดินมา ปึ๊บ เบิ่งลูกนะครับ ขนาด สูสีกับมือ ต้นนี้รู้สึกว่ามันนิ่มแล้วนะครับ นิ่มกว่าต้นนี้เขาตัดต้นแรกเนาะ แล้วก็หมากนี่ใหญ่กว่านะครับ เบิ่ง ใหญ่ขนาดใดนี่เปรียบเทียบกับหน้าใหญ่คักนะครับ โอเคไปตัดรวมกันไปเลย นี่มาเบิ่งพวงนี่ พวงนี้สามหมากนะครับ เหลืองแล้วใหญ่พร้อมนะครับ ปึ๊บ โอเค ตัดไปแบบนี้เลย บ่รู้ว่าจะกินได้บ่ได้แต่ว่าเขาเลือกที่จะตัดไปแล้วนะครับ หมากน้อยหลายจัดนะครับนี่เขาใส่ปุ๋ยแล้วก็ บำรุงไปเต็มที่มันก็เลยหมากหลายนะครับ นี่พาไปเบิ่งอีกต้นนะครับ ปึ๊บ ต้นนี้ หมากหลายนะครับ แต่ยังบ่สุกนะครับยังเขียวอยู่เขาก็จะปล่อยไว้รอบหน้าหรือว่าเซตหน้านะครับนี่ต้นนี้หลายจัด โอเคไปอีกต้นถัดไปครับ นี่ต้นหนึ่ง โอเค ตัดรวมไปเลย ครับ ปีนี้ก็จะเข้าเดือนหน้านะครับเดือน พฤษภานะครับจะครบสามปีนะครับ แต่ว่าปีนี้ปีนี้ผลผลิตปีแรกที่แบบหลายนะครับ เดินอ้อมมา นี่ ปึ๊บ เอาไปตัดไปเลยนะครับ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ถือว่า ทดลองครับปีนี้ทดลอง บ่แน่ใจว่ามันสิ เปรี้ยวบ่เปรี้ยวหรือว่าอีหยังจังใดแน่นะครับ แต่มันก็นิ่มอยู่นะครับเท่าที่จับเบิ่งนี่
เอาเบิดเลยต้นเลยบ่ต้นนี้
บ่เหลืออยู่ มันนิ่มอยู่แหม
<laughs>
มันก็เลยต้องตัดนี่เอา โอเคเดี๋ยวต้นไหนอีก
ต้นนั้นหมากเดียวยังบ่ได้ดอก
ต้นนั้นหมากเดียวยัง โอเคนี่ครับนะ
มันดกคักต้นนี้ก็ได้
เหมือน กะทิหกหก
อันนี้บ่ได้บ่ต้นหน่วยนั้น
เอาไว้ก่อนต้น กะทิหกหกในยังน้อยนะครับนี่พอดีปลูกมาฟักทองร่วมกันเลย นี่ต้นนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวเขาจะย่างหาอีกนะครับสักพักหนึ่งก่อน
มันสิบ่ได้หาไม้ค้ำไว้บ่ต้นนี้ทาย <laughs> มันเป็นเบิดนี่
ไรครับไม่บ่ได้ก็ต้องเอาออกนั่นแหละ โอเควางไว้ก่อนครับฮะต้นหนึ่ง
ดกแฮงหมากน้อยก็ได้
โอ้ยบักเดือก็เป็นยอดหลาย ต้นน้อยๆนะครับบ่ทันได้สูงท่วมหัวอยู่นะครับนี่แต่ว่าหมากหลายคักครับปีนี้แค่ชุดสองนี่ที่กำลังเป็นนี่หลายคัก
ได้ฟังนี่หน่วยหนึงนี่อ้าย หกฟังทางพุ่นอ้ายย่างอ้อมทางพุ่นเลย ได้บ่
ตัดออกเลย ปึ๊บ โอ้ นี่ครับส้มก็จะเป็นส้มสายน้ำผึ้งนะครับที่เขาปลูกไว้นะครับสายน้ำผึ้งสั่งพันธุ์มาจาก เหนือนะครับ ก็จะมีทั้งหมากน้อยหมากใหญ่
หน่วย
โอเค
บ่ปัญหาโลแล้วบ่นี่
โอ้หนักอยู่ด้วยนี่ครับเต็มกล้องแล้วนี่เบิ่งพุ่นนะเดี๋ยวจะมาสรุปกัน
ยังบ่เบิดสวนอยู่
แม่นยังบ่เบิดสวนอยู่นะครับ อันนี้ตัดส่วนหนึ่งได้นี่ครับบ่ทันได้ตัดหมดนะครับ หมากที่มันบ่สุกเท่ากับบ่ทันได้ตัดนะครับ
งาโกงหมดเลยต้นนี้
ตอนนี้ต้นนี้ ปึ๊บ โอ้ตอนนี้ก็คุณนะครับเบิ้งเบิ้งกล้องที่เราตัดมานะครับมันก็เต็มกล้องแล้วให้เบิ้งผลผลิต แต่ว่านี่ผลผลิตมันยังเหลืออีกหลายอยู่นะครับกับหมากน้อยสลับหมากใหญ่เดี๋ยวพาย่างมาเบิ้งนะครับ แต่ว่า ผมจะตัดไปแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ากล่องเฮามันเต็มเนาะ แล้วก็ชุดที่เหลือนี่ที่เห็นอยู่นี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่ เฮาก็จะมาตัดอีกมือถัดไปนะครับ
บ่เปิดจองบ่
เนี่ยเพราะว่าเพื่อเพื่อหยัง เพื่อซุมนี้มันกินบ่ได้ <laughs> หากินซุมนั้นหามันเหลืองๆนะครับ ยังเหลืออีกหลายอยู่นะครับนี่ โอเค ยังบ่เปิดจองดอกเพราะว่าปีนี้ยัง ยังได้หลาย บ่หลายขนาดนั้นนะครับนี่มาเบิ่งพวงนี่แฮง ที่เด็ดได้นี่ อ้าวล่วงแล้ว ล่วงบ่มาหมากนึง นี่นี่พวงนี่ โอ้ตำเตียเลียดินนะครับพุ่นนะ เหลืองหมดแล้วนะครับแต่เรายังบ่ตัดเนาะเดี๋ยวเราจะมาตัดรอบหน้านะครับพร้อมพร้อมหมู่โซนล่างๆนะครับ เอา จากในมือนี้ก็มาตัดเอ่อ ส้มให้เบิ่งนะครับถือว่า เป็นผลผลิตที่ได้มาจริงจังนะครับชุดแรกๆนะครับก็จะไป กินแล้วก็ไปรีวิวลองเบิ่งนะครับแล้วก็จะให้คนกินลองเบิ่งว่ามัน แซ่บหรือบ่แซ่บอีหยังจังใดนะครับกาคลิปนี้นะครับกาแค่นี้ละ มีข้อผิดพลาดประการใดอาจจะเว้าถึกแน่บ่ถึกแน่ก็ต้องขออภัยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับ คลิปสุรศักดิ์_สตอรี่ก็มีแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ